สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้แอมมาเจอกับทุกท่านนะคะ ในคลิปวิดีโอรีวิวนะคะ ตัวบรอนเซอร์ตัวใหม่นะคะ ก็จริงๆถามว่าใหม่แบบกิ๊กเลยไหมก็ไม่ใหม่ขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ออกมาล่าสุดของบรอนเซอร์ของ Hourglass นะคะ ก็ตัวนี้นะคะ เอ่อ packaging ก็เป็นสี เดียวกับ blush on นะคะ มันจะออกเป็นสี เอ่อทองมากกว่าตัวแป้งนะคะ แบบนี้นะ แอมแอมได้สีนะคะ ตัวนี้คือเอ่อ Luminous Bronze Light นะคะ เป็นสีอ่อน คือบรอนเซอร์เนี่ยของ Hourglass ออกมาสองสีนะคะ นั่นก็จะเป็นสีเอ่อ Radiant Radiant นะคะ Radiant Light น่าจะใช้ Radiant Light กับตัว Luminous Light นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นสีอ่อน คือจริงๆเนี่ย ส่วนตัวเนี่ย คือแอม ตอนแรกอะคือตอนที่ออกมาเนี่ย คือแบบรู้สึกแบบ เฮ้ยสวยแต่ว่าอยากได้แต่ยังไม่ได้แบบพีคจนถึงแบบซื้อนะคะ แต่ว่า เออมาถึงจุดที่ซื้อก็คือไปกับโบนะคะ ไปกับน้องโบช่อง โบโบดักไซนะคะ คือแบบ โบเขาซื้อนะคะ แล้วก็คือโบเขาชอบมาก แล้วก็มาบิวเราตลอดเวลานะคะ แบบบิวประมาณว่าแบบมันสวยมากพี่แอม แล้วเชื่อไหมว่าไปเจอกันหลายครั้งก็ไม่ได้ให้โบติดเอามาลองด้วยนะ คืออันนี้ซื้อแบบไม่ได้ไม่ได้แบบลองของโบเลยนะคะ แต่ว่าจุดพีคก็คือแบบเหมือนแบบโบบิวจนได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็บังเอิญคือแอมอะเคยถามร้านที่โบซื้อเนี่ยไป แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาดูของให้ผ่านไปแบบ สองสาม อาทิตย์ได้มั้ง แล้วแบบเขาก็ไม่ทักกลับมานะคะ แล้วเขาก็ ยังไงไม่รู้เนี่ย แล้วเขาก็ทักกลับมาว่ามีของแล้วนะคะ คือเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยแบบมีของแล้วอะก็เลยซื้อมานะคะ แอมซื้อมาในราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท รวมส่ง ห้าสิบ ก็เป็น หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ก็ คือไม่ได้ให้ดูอันนี้สักทีหนึ่งนะ อ่ะ คือมันก็สวยงามตามฉบับของ Hourglass นะคะ คือจริงๆอ่ะ หลายๆคนก็ชื่นชอบอ่าตัว Hourglass อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น blush on แป้งนะคะ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแป้งนี่คือมันช่วยทำให้หน้าเวลาถ่ายรูปมันดูแบบเฮ้ยดูสวยดูมีอะไรนะคะ ส่วนตัวแอมก็ชอบแป้ง ชอบ blush on อยู่แล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า เออมันก็น่าสะสมไหมสำหรับบรอนเซอร์นะคะ จริงๆโบแบบว่าโบบอกแอมบอกว่าถ้าพี่ซื้อบรอนเซอร์ของ Hourglass พี่จะไม่แบบซื้อบรอนเซอร์อะไรอีกเลย แอมว่าแบบมันคงไม่ใช่นะ <laughs> คือในอนาคตมันอาจจะมีซื้ออะไรอีก แต่ว่า ส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวจะปัดให้ดู คือวันนี้หน้าแอมเนี่ยยังไม่ได้ปัดบรอนเซอร์นะคะ เดี๋ยวแอมจะปัดให้ดูนะคะ แล้วก็อ่าเดี๋ยวแอมจะ swatch ให้ดูด้วยนะคะ คือสวอตให้ดูขออนุญาตปรับกล้องเป็นแบบ auto ซึ่งมันจะมีเสียงชัตเตอร์นะคะ เพราะกล้องของแอมมันเวลาเป็นแบบ auto focus แล้วมันจะชิดแชทชิดแชทต้องขออภัยถ้ามันจะแบบทำให้เพื่อนๆสาวๆรำคาญนะคะ แต่ว่าเพื่อให้มันเห็นใกล้ๆนะคะ ก็ขออนุญาตปรับเป็น เป็น auto นะคะนะคะ สีมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะคะ นี่ นะคะ คือแอมว่าสีของตัว เอ่อ ตัว Luminous Light ของของ hourglass เนี่ยสีมันมีติ่งแบบ ติ่งแดงนิดๆนะเป็นน้ำตาลออกติ่งแดงนะคะ คือแอมไม่รู้ว่าอีกสีหนึ่งเนี่ยเป็นยังไง แต่ว่ามีแอมคุยกับคุณโชไว้แล้วว่าคุณโชเขามีอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีเข้ม เดี๋ยวตอนที่มาเจอกันอ่ะจะทำมินิรีวิวให้ดูเปรียบเทียบสองสีนี้ให้ดูนะคะ ว่าระหว่างสีเข้มกับสีอ่อนมันต่างกันยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวแอมจะปัดนะคะ แอมใช้แปรงตัวนี้ของซูเปอร์มัมนะคะ คือ Hourglass เนี่ยปัดไปมันก็จะมีผงนะ ไม่ใช่ไม่มีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต เห็นไหม คือสีมันแบบ ไม่ใช่ว่าสีอ่อนแล้วจะไม่เห็นนะคะ คือเดี๋ยวนี้แอมแอมใช้อันเนี้ยชอบให้มันเพราะว่ามันจิกได้แบบเป็นไอ้นี่ดีอะของซูเปอร์มัมแปรงเนี่ยนะคะ แล้วก็ใช้ เนี่ยไล่ๆไปนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยใช้แปรงอันนึง คือแอมว่าถ้าใคร Hourglass ตัวเนี้ย คือถ้าใครแบบไม่ชอบ น้ำตาลที่มันมีติ่งแดงอะ เป็นน้ำตาลแดงนิดๆน่ะ อาจจะไม่ชอบนะ นะคะ แต่ว่าสีแน่นติดทนนะคะ แล้วก็ สีแน่นติดทน แล้วก็คือเบลนง่ายตามฉบับอยู่แล้ว แต่แค่คือสีมันแอมว่ามันออกน้ำตาลแดงไปนิดนึง แล้วแอมก็จะแตะตรงที่จมูก นะคะ ประมาณนี้ แอมก็จะใช้แปรงซิกมานะคะ มา ที่หัวมันเป็นหัวเฉียงเฉียงอย่างเงี้ย มาเบลนให้มัน ไม่เป็นขอบ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เป็นไงคะ ก็หลังจากที่ปัดไปนะคะ ก็น่าทำให้เรามีมิติมากขึ้น แต่ว่าคือตอนแรกเนี่ย คือที่แอมดูรีวิวนะคะ ก่อนที่จะซื้อเนี่ยก็ไปดูรีวิวเปรียบเทียบสองอันที่เขามีรีวิวเปรียบเทียบกัน ฝรั่งเขาบางทีเขาจะมีสองสีเลยอะไรอย่างเงี้ย คือแอมเนี่ยไปดูที่เขาเปรียบเทียบกันเนี่ย คือสีเนี้ยก็คือถือว่าเข้ม พอคนที่เขาสวอตสีเข้มเราก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเข้มไป แล้วเอ่อพอดีโบบอกว่าโมเมก็มาเป็น favorite สีอ่อนเหมือนกันอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกอ่ะเดี๋ยวเราลองสีอ่อนแล้วกัน คือแบบ กลัวมันจะเข้มเกินไปอะไรอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นแบบเดี๋ยวมันจะต้องมา blend เยอะ ก็เลย เอ่อซื้อสีอ่อนมานะคะ ส่วนตัว ชอบนะคะ แต่ไม่ได้ชอบแบบ ใช้แล้วแบบเฮ้ยว้าวเลยนึกออกไหมคะ คือไม่ได้แบบเหมือนแบบเป็น blush on ที่ เขาเรียกว่าเป็น blush on ที่ ทุกคนต้องมีอ่ะไม่ได้เป็น feel นั้น แต่ว่าถามว่าถ้าใครแบบอยากสะสมแล้วคือชอบของ Hourglass เนี่ยมันก็จะมีความนัวของมัน มีความแบบมี shimmer ละเอียดละเอียด เพราะว่ามันเป็นเนื้อแป้งของที่เป็นแป้งของตัว Hourglass เนี่ยผสมอยู่อยู่ในนี้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้หน้าเราดูนวลๆ แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างสูงเหมือนกัน แต่ถ้าใครจะลงทุนแบบ เฮ้ยแบบอยากได้ของดีๆ สักอันนึงแล้วแบบไม่ได้ซื้ออะไรอีกอย่างเงี้ยแอมก็แนะนำนะคะ แต่ว่า อันนี้คือแล้วแต่ความชอบของของแต่ละคนเลย แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเสียดายตังค์ที่ซื้อนะคะ เพราะว่า อะไรก็คือใช้แล้วชอบฟุ้งดีนัวดีนะคะ แล้วก็ดูแบบ มีแสงเงาที่แบบกำลังดี แต่ว่าที่แอมพูดไปค่ะ มันไม่ได้เป็นแบบ blush on ที่ เฮ้ย must have นะแบบเฮ้ยคุณทุกคนต้องมีอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ประมาณนี้นะคะ แอมถือว่าเป็นมินิรีวิวแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยว เอ่อ คือถ้าใครอยากจะเปรียบเทียบยังไงอีกทีนึง เดี๋ยวรอดูมินิรีวิวตอนที่แอมแบบเอาไปเทียบกับของคุณโชแล้วกันนะคะ ประมาณนี้นะ นี่ให้ดูเนี่ยสีมันออกประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวแอมจะเอามาเปรียบเทียบกันกับของตัว Too Faced Chocolate Soleil ตัวนี้นะคะ กับของ Naked นะคะ เดี๋ยวจะลองเอาสีมาเทียบให้เพื่อนๆดูนะคะ ตัวนี้เป็น Naked Flush เป็น Naked Flush สี Strength นะคะ ก็เนี่ยนะคะ เดี๋ยวที่ Blush On มันเป็นสีส้มๆนะคะ กับบรอนเซอร์สีนี้ของของเอ่อเอาไม่ใช่ Naked ของ Urban Decay นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันแล้วลองเปรียบเทียบสีดูนะคะ ขออนุญาตปรับกล้องเป็นออโต้อีกเหมือนเดิมนะ นี่ของ Hourglass นะคะ อันนี้ของ Hourglass นะ เดี๋ยวแอมทำใหม่ อันนี้ของ Hourglass นี่ของ Hourglass นะคะ แล้วก็ อันนี้ของ Naked นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งของ Too Faced นะคะ ประมาณนี้นะ ก็ถ้าเกิดเทียบสีกันเนี่ย Too Faced จะออกเทามากกว่านะคะ อันนี้จะแดงมากกว่า อันนี้ก็คือถือว่าถ้าเทียบกับสามสีนี้ ตัวของ Hourglass ก็ยังไม่แดงมากนะคะ ก็ถือว่าประมาณนี้นะคะนะคะ ส่วนตัวเนี่ยหลังจากที่ทาไปแล้วเนี่ย คือแอมรู้สึกเลยว่าบรอนเซอร์ของ Hourglass มันแบบติดออกมาได้ดีกว่าของทั้งสองตัวนะคะ คือแอมใช้แอมก็ยังไม่ได้มาเปรียบเทียบกันนะ แต่ว่าคือใช้แบบแต่ละตัวมันก็คือติดโอเคหมดเลยเวลาใช้นะคะ แต่ว่าพอมาใช้มือเนี่ย สวอตเนี่ย คือแอมว่าตัวของ Hourglass เนี่ยจะติดดีเหมือนแบบติดแปลงไอ้ติดมือขึ้นมาดีกว่านะคะ แต่ว่าทั้งสามตัวก็เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องบรอนเซอร์อยู่บ้างแล้วนะคะ เป็นแบรนด์ที่แบบ high-end ระดับเป็นแบบใกล้เคียงกันนะคะ ก็เลยเอามาเปรียบเทียบกันนะคะ ทีนี้ส่วนตัวเนี่ย อย่างที่แอมบอกไปนะคะว่าตัวบรอนเซอร์ของ Hourglass เนี่ยเป็นบรอนเซอร์ที่เป็นแบบทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่แบบเออสะสม Hourglass แล้วรู้สึกว่าอยากลงทุนกับบรอนเซอร์ดีๆสักอันนึงนะคะ แต่ว่า เอ่อไม่ได้จำเป็นต้องมีแต่มีแล้วก็รู้สึกดีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะ ก็หวังว่านะคะจะเอ่อเป็นประโยชน์นะคะในการเลือกซื้อแล้วก็เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจนะคะ ก็เป็นมินิรีวิวสั้นๆแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามชมนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องของแอมนะคะ แล้วยังไม่ได้กด subscribe นะคะ กรุณากด subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะคะ กดสมัครรับข้อมูลเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อๆไปของแอมนะคะ แล้วก็ไม่พลาดในการ ติดตามนะคะในวิดีโอต่อๆไปของแอมด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งจะบอกว่านะคะไปกด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กดไลค์นะคะเพจของแอมด้วยคือเพจ amm mouth นะคะแอมเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube แล้วถ้าใครสังเกตนะคะแอมจะเปลี่ยนเป็น amm mouth เป็นแบบภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าเพจเนี่ย amm mouth เป็นเมาส์เนี่ยเป็นภาษาไทยก็เออจะได้เป็นแบบ อันเดียวกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ฝากไปกดติดตามด้วยเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี เพจนะคะ แล้วก็ช่องนี้นะไว้ให้กล่อง info box ข้างล่างนะคะ ก็ยังไงมาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ